เขาถามว่า อาจารย์เบิร์ต ช่วยบอกกันด้วยได้ไหมครับหมายถึง ผมช่วยบอกอาจารย์ประภาสนะว่าบริษัทกรุ๊ปไหนที่ ว่า จะร่วงวินาศสันตโลเพราะตอนนี้แบกดอยไว้เกือบ 20% แล้วครับเพราะตอนนั้นเก็บไปตอนหลังโควิดแต่ตอนนี้ลงหนักกว่าโควิดครับรบกวนด้วยครับ
โอ้โฮเดี๋ยวนะ
แต่จากคลิป RBF Ready อ๋อไอ้นี่เปล่าวะที่ดูเรื่อง พวกกลุ่ม IPO
ฮะ
เยอะๆอะ ที่ดูพวกแบบ IPO ย้อนหลัง5ปี แล้วจำได้ว่าในคลิปหนึ่งอะ คลิปนั้นแหละ ปีท้ายๆปีปัจจุบันอะเรามาดูฮะแล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยไอ้หุ้นกลุ่มเนี้ย เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวจะร่วงอีก
กลุ่มไหนนะลืมไปแล้ว
เออพูดได้ใช่ไหมกลุ่มเทคอะ
อ๋อร่วงไปแล้วนี่
เออ <chuckles> โอเคอ่ะตามนั้น <laughs> เนี่ยแหละกลุ่มหุ้นกลุ่มเทคที่พี่บอกว่าจะร่วงเยอะ
อ๋อ ใช่
แต่ตอนในคลิปนั้นอะพี่ไม่พูดว่ากลุ่มไหน
พี่พูดไปแล้วด้วยใช่ไหม
แต่
อ๋อตอนนั้นไม่ได้พูด
ในคลิปนั้นอะตอนที่โชว์อยู่อะไอ้หุ้นกลุ่มเทคเนี่ยมันบวกเยอะ
เออ
เออแล้วพี่ก็บอกว่า เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะมีกลุ่มหนึ่ง ร่วงวินาศสันตโล
อ๋อ
แต่ไม่บอกว่ากลุ่มไหน ก็มีเพื่อนมาถามผมหลังไมค์เหมือนกัน
อ๋อในคลิป อ๋อ <laughs> โอเค
<chuckles>
อ๋อเข้าใจแล้วคือตอนนั้นน่ะพี่บอกว่าแต่ตอนนี้พูดกันหลังไมค์ว่าหุ้นกลุ่มเทคอาจจะร่วงวินาศสันตโร
อา
แต่ว่าวันนั้นไม่ได้ Public ไปโอเคจำได้แล้วแต่นี้มันร่วงมาแล้วไงประเด็นน่ะนะครับ <coughs> มันสันตโลไปแล้วไงประเด็น ครับ
เออแล้วตอนนั้นพี่มองเขาว่าอะไรมันแพง
โอเค นี่คำถามของน้องเขาคือ คำถามของน้องเขาคือว่าตอนนี้มันมีกลุ่มไหนที่เสี่ยงใช่ไหมประเด็นใช่ไหมครับ โอเค
เออ
ก็ต้องบอกว่าถ้าตอนนี้นะครับนะหุ้นเนี่ยทั้งตลาดเนี่ยมันก็ลงมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเบิร์ตนะ ทีนี้กลุ่มไหนที่มันยังไม่ค่อยลงอะเบิร์ตหรือ valuation มันยังแพงอยู่นั่นแหละเป็นกลุ่มที่มันเสี่ยงที่มันจะลงได้อีกในอนาคต นะครับประมาณนี้เช่นอะไรบ้างนะครับ
เช่น
ก็ <coughs> หรือมันอาจจะมี2 way นะเบิร์ตนะ1คือลงได้อีกหรือ2หลังจากวิกฤตเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นหรือขึ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ก็นับด้วยนะนับรวมด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าคีย์หลักๆเนี่ยคือกลุ่มที่ <coughs> PE ยังสูงอยู่กับเบิร์ตกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่าเหตุผลเล่าให้ฟังงี้เดี๋ยวพี่จะเปิดอันนี้ไฟให้ดูสั้นๆนะครับ อ่ะพี่เปิดหุ้น CPALL ให้ดูสั้นๆเร็วๆนะครับ CPALL เนี่ยนะครับตอนนี้ PE เนี่ย20 เท่าเบิร์ด
อืม
20 เท่าอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนะเร็วๆนะ Home Pro CPALL เนี่ยเราพูดกันว่ามันเป็นหุ้นอะไรครับ Super Stock ไหมครับเบิร์ด
อืมใช่
นะอ่ะมาดู Home Pro บ้าง Home Pro เนี่ย 17-18 เท่า เห็นภาพไหม
อืม
คืออยากให้ยึดตัวเลขนี้เป็น baseline
อืม
คืออะไรว่าหุ้นคุณภาพสูงๆเนี่ยนะครับนะมาดูบำรุงราษฎร์สักตัวหนึ่งไหมบำรุงราษฎร์อ่ะบำรุงราษฎร์อ่ะ บำรุงราษฎร์นะ PE 20 เท่าเบิร์ด20 เท่า
อืม
ให้ดูนะว่าตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลข baseline ว่าขนาดบริษัทที่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆในประเทศไทย 7-Eleven Home Pro บำรุงราษฎร์ PE 18-20 เท่า PE 18-20 เท่าดังนั้นเนี่ยตอนนี้หุ้นตัวไหนก็ตามเนี่ยที่
อืม
PE เกินนี้ขึ้นไปอะเบิร์ดเสี่ยงหมดพูดอย่างนี้เลย เสี่ยงหมด ที่ PE เกินนี้
อืม
เสี่ยงหมดเหตุผลเป็นเพราะว่า <coughs> เวลาตลาดทำโทษเนี่ยนะครับ มันทำโทษทั้งตลาด นะทีนี้แต่หุ้นบางตัวเนี่ยมันอาจจะมี
อืม
เขาเรียก fund flow ที่หนุนมันเอาไว้หรืออะไรก็แล้วแต่หุ้นพวกนี้บางทีเนี่ยมันก็ <coughs> อาจจะแพงเกินจริงก็ได้เป็นต้น มันแบกความคาดหวังไว้อยู่นึกออกไหมเบิร์ด มันแบกความคาดหวังไว้อยู่ยกอย่างเช่นมีหุ้นตัวหนึ่งเบิร์ดเนี่ยเมื่อวันก่อนเลยเนี่ย
อืม
ชื่อว่ามาเธอร์นะครับ เพิ่งเข้าตลาดมานะเพิ่งเข้าตลาดมานะครับนี่มาเธอร์นะมาเธอร์เนี่ยเขาเป็นหุ้นค้าปลีกนะหุ้นค้าปลีกอยู่ภาคใต้อยู่กระบี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปกระบี่ต้นเดือนหน้านะครับ
เออ
<coughs> ก็เป็นค้าปลีกตัวหนึ่งแล้วกันอยู่ที่กระบี่นะครับ แล้ว sizing เนี่ยนะครับพี่ศึกษาแล้วนะครับแล้วก็
อืม
มันคล้ายกับธนพิริยะของเชียงรายมากเลยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตคือคล้ายมากแต่คล้ายตอนไหนคล้ายตอนที่ธนพิริยะเนี่ยเข้าตลาดใหม่ๆเป๊ะเลยคล้ายมาก
อืม อืม
ทีนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว่าธนพิริยะเนี่ยนะครับ PE เท่าไหร่มาดูกันนะจะให้เห็นภาพนะ <coughs> ให้เห็นภาพนี้นะนี่ธนพิริยะเนี่ยเบิร์ดดูดิ PE 13-14 เท่า
อืม
13-14 เท่าเองนะนี่ค้าปลีกเนี่ยเพราะอะไรไม่แปลกนะเพราะโฮมโปรยัง10 17 18เลย ถูกต้องไหมธนพิริยะเนี่ยความแข็งแรงไม่เท่าโฮมโปรอยู่แล้วจะมา18ได้ยังไงถูกต้องไหมครับถูกต้องไหม
อืม ครับ
เนี่ย13-14 เท่าก็ make sense นะครับ มาเธอร์ให้ดูยอดขายก่อน ยอดขายและกำไรยอดขายของธนพิริยะเนี่ยก็ let's say ว่าเกือบ 3,000 แล้วตอนนี้นี่อันนี้ยัง9เดือนอยู่ 2,600 2,700 แล้ว รายได้นะ 2,600 2,700 นะครับกำไรก็100กว่าล้านนะกำไรก็100กว่าล้านที่ถือว่าโอเคมาดูมาเธอร์บ้าง มาเธอร์เพิ่ง IPO เมื่อวันก่อนนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ มาดูนะว่างบการเงินมาเธอร์เป็นยังไงบ้างนะงบมาเธอร์นะครับจริงกำไร Q4 รู้สึกจะออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับให้ดูรายได้ก่อนรายได้เนี่ยแค่พันกว่าเองเบิร์ตกำไรแค่ 15 ล้านเอง
อืม โอ้โฮ
คือพี่บอกเลยว่า
กำไรสุทธิ 1% <laughs>
จ้ะใช่จ้ะ <coughs> พี่บอกเบิร์ตว่า รายได้เนี่ยนะและกำไรเนี่ยของมาเธอร์เนี่ยมันไปใกล้เคียงกับธนพิริยะตอนปีแรกที่เข้าตลาดหุ้นเลย ใกล้เคียงกันเลย
อ๋อ
ภาพปะเห็นภาพปะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทีนี้อ่ะเมื่อกี้ธนพิริยะเนี่ย PE เท่าไหร่13 14 เท่าอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับ
อาครับ
วันที่เข้าตลาดหุ้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะวันที่เข้าตลาดครับนี่มาดูกันนะนี่วันที่เข้าตลาดนะครับราคา IPO เนี่ยบาท40 ตังค์ นะบาท40 ตังค์
อืม
ทีนี้เดี๋ยวพี่จำจำนวนหุ้นเขาไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนนะ จำนวนหุ้นเขาเนี่ยอยู่286อ่ะโอเคนะจำนวนหุ้นเขาเนี่ยมี286ล้านนะครับนะคูณ 1.4 บาทคือบาท40
อืม
ตังค์นะครับเท่ากับ Market Cap 400 ล้านนะครับ เท่ากับ Market Cap 400 ล้านนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ากำไรเขาเนี่ยในปี67เนี่ยเท่าไหร่นะครับเขาประกาศงบแล้วนะครับนี่พี่ดูงบเรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่นะ <coughs> นี่กำไรสุทธิครับ ปี66เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ละเดี๋ยวนะแป๊บนึง เอ้ยปี66ว่ะอ๋องบปี67ยังไม่ประกาศว่ะไม่เป็นไรงบปี67ยังไม่ประกาศนะครับโทษที เบลอๆนะครับ
อืม
<coughs> อ่ะโอเคนะก็ต้อง10กว่าล้านแหละใช่ไหมนี่9เดือนก็12อ่ะนะครับถ้าเอา12หาร3คูณ4ก็16ล้านนะก็ใกล้เคียงปีก่อนใช่ไหมใกล้เคียงนะอ่ะสมมติ16ล้านแล้วกันครับเราเอา400ล้านตั้งหารด้วย16ล้าน
อา แล้วก็ อืม อืม
PE เท่าไหร่เบิร์ด25 เท่า
อืม 25 อืม
อ่ะเห็นภาพปะ
นี่คือตอนเข้าตลาดใช่ไหม
ตอนเข้าตลาด IPO ใช่ P 25 เท่า P 25 เท่านะ
ซึ่งเหมือนผมเห็นตามฟีดแวบๆว่าร่วงแล้ว ถูกเปล่า
ใช่ถูกก็
<chuckles>
คือพี่ก็บอกลูกศิษย์ไว้ว่าโอ๊ย P 25 เท่าพี่ว่าแพงนะใช่ไหมพี่ว่าก็แอบแพงไปหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะอะไรก็ธนพิริยะก็ชัดๆอยู่แล้วว่า
อืม
PE 12-14 เท่า คุณภาพมันก็สู้ Super Stock อย่างเซเว่นอย่างโฮมโปรไม่ได้อยู่แล้วจริงปะ แล้ว PE มันจะสูงกว่านั้นได้ยังไงนะครับอันนี้25
อืม
เท่านะ ปรากฏว่าอย่างนี้เบิร์ตวันแรกหักปากกาเซียน นี่ วันแรกเนี่ยมันขึ้นไป2.40 บาทเบิร์ต
อืม
เปิด2 บาทปิดไม่ใช่เปิด2 บาทขึ้นไปสูงสุด2.40 บาท อีวันนั้นพี่ก็ช็อกเหมือนกันเบิร์ตว่าอ้าวกูผิดตรงไหน
อืมๆ <chuckles>
เบิร์ดดูนะว่าราคา2บาทเนี่ย2บาทถ้วนๆแล้วกันนะ2บาทเนี่ยคูณ286หุ้นนะครับมัน market cap 570ล้านเลย หารกำไรเนี่ย16ล้านนะครับ
อืม
PE 35เท่าเห็นภาพปะ
อืม
คือมันแพงแน่นอนน่ะนึกออกไหม พี่บอกว่าอย่างงี้
อืม
บางทีเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เบิร์ดว่าช้างอ่ะมันปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเขายอดต้นไม้ได้ยังไงพี่ก็ไม่รู้แต่พี่มั่นใจว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องลงมาสู่พื้นดิน
อืม อืม
เนี่ยนี่คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ากลุ่มไหนจะแพงเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่ราคามันจะลงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผ่านไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยมันก็ลงมาแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยวันต่อมาลงเกือบฟอร์เลยเห็นปะ 26% เลยนะครับ
อืม
กลับมาเหลือเนี่ยล่าสุดก็เหลือ 1.18 เนี่ยเท่าเดิมนะครับทีนี้มาดูกันว่า 1.18 เนี่ยนะเอา trading PE เท่าไหร่นะครับ 1.18 คูณ286หุ้นล้านหุ้นนะครับนะได้300กว่าล้านนะครับนี่เห็นไหมมันแคปลดลงจาก400ล้านเหลือ300ต้นๆเองนะครับหารเท่าไหร่นะหาร16ล้านอุ้ยกดผิดอ่ะ
อืม
อ๋อ หาร16ล้าน PE 21เท่า
อา
เนี่ยก็ดูเอาเองแล้วกันนะประมาณนี้ ว่า <coughs> ราคานี้ถูกหรือยังล่ะคำถาม แต่เนี้ย TNP ก็ 13-14 เท่า
อืม
CPO ก็20เท่า Home Pro ก็18เท่า อันนี้ก็ยัง21อยู่แต่โอเคเรายังไม่ได้พูดถึงอนาคตนะ ถ้าอนาคตเนี่ยเขาเติบโตได้นะอนาคตเนี่ยเขาตั้งเป้าขยายสาขาเนี่ยเหมือน TNP เป๊ะเลย เป๊ะเลย
อืม
ตอนที่เข้าตลาดนะเหมือนเป๊ะเลยประมาณนี้
อืม
<coughs> นะครับก็เป็นภาพไอเดียว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่มันแบบแพงมากๆอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะ เสี่ยงอะนะครับเบอร์ที่จะลงอะนะครับประมาณมากกว่าคนอื่นเขา
อืม
เนี่ยเหมือน AOT อย่างเงี้ยนะก็เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วว่าก่อนหน้านี้นะครับตอนที่มัน50กว่าบาทเนี่ย PE มัน35เท่า37เท่าอ่ะเบิร์ด เห็นภาพปะ
อืม
เนี่ยหุ้นกลุ่มไหนจะเสี่ยงลงเยอะๆล่ะก็ต้องเป็นหุ้นกลุ่มที่มันแพงๆไว้ก่อนแต่ถ้าหุ้นกลุ่มตรงข้ามเลยครับเบิร์ดเวลาเลือกหุ้นเนี่ยหุ้นกลุ่มไหนที่ราคามันยังถูกๆกองอยู่กับพื้นแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะธุรกิจยังดีอยู่อะไรเงี้ยนะไม่ใช่ว่าธุรกิจ decline ด้วยนะเบิร์ดอันนี้ไม่เอานะธุรกิจยังดีอยู่อย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็
อืม
safe อะที่จะลงทุนนะครับประมาณ
อืมมีปันผลดีๆค้ำๆไว้อย่างเงี้ย
ถูกธุรกิจยังดีอยู่ไงธุรกิจยังดีและจ่ายปันผลได้ดีอยู่ใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้หุ้นที่โต
อืม
10% ต่อปีปันผล 8% เพียบเลย
อืม
เพียบเลย
อืม
หุ้นกลุ่มนี้ก็จะ safe กว่าครับ
แต่ต้องยังไม่ซื้อต้องซื้อตอนมัน ขึ้นไปก่อน <chuckles> ค่อยซื้อ เอออันนี้ สัจธรรมของโลก <chuckles>
สัจธรรมใช่
<chuckles>
ไม่ไงเพราะกลัวมันลงต่อไง
ใช่ๆๆ
ธรรมชาติคือซื้อแล้วเดี๋ยวถ้ามันลงต่อทำไง ทำไงวะก็ช่างมันดิ <coughs> ราคาก็ดีอยู่แล้วปันผลก็เยอะอยู่แล้วก็ช่างมัน
อืม
ถ้ากลัวมันลงต่องั้นเดี๋ยวรอมันนี่ก่อนชัดๆก่อน พอมัน bottom ปุ๊บไม่มีมนุษย์คนไหนรู้ พอมันเด้งปุ๊บเราก็ยังกังวลอยู่ตอนแรกเพราะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะลงต่อหรือเปล่าเด้งนิดเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ย พอมันเด้งขึ้นมาสักระยะหนึ่งละ
เออ
20-30% ละ โอ้ยโอ้โหเขียวทุกวันเลยอะ โอ้ยถ้ามันย่อสักหน่อยนะน่าจะดีอะไรอย่างงี้ ไม่ย่อล่ะขึ้นไป
<chuckles>
40% 50% โอ้ยทนไม่ไหวแล้วถ้าไม่ซื้อถ้าไม่ลงทุนก็เสี่ยงอีกเดี๋ยวโดนเงินเฟ้อทำลายอีก
<chuckles>
ซื้อแล้วกันพอซื้อปุ๊บเป็นไงโดน
<laughs> เออ
ธรรมชาติเลยธรรมชาติเลย ตอนถูกๆไม่ซื้อกันหรอก
อืม <chuckles> เออๆ
วงจรอุบาท
อะ